แบบไหนความรู้สึกเป็นยังไงความนุ่มละไมของพลังงานนะมันมีความกรุณาไหมมันมีความมุทิตาอยู่ไหมอย่างเงี้ย มันจะนุ่มๆนะพลังงานแต่มันหนักแต่มันนุ่มๆมันไม่ได้บาดนะพลังงานตอนเนี้ยมันไม่คมนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่เหมือนกับเวลาที่เราโน้มปัญญาเห็นไหม
ค่ะ
เวลาเรานั่งสมาธิเนี่ย โน้มปัญญาเนี่ยแสงสว่างถ้าเกิดคนเห็นแสงสว่างเนี่ยแสงมันจะคมกริบๆเลยนะ
ค่ะ
มันสว่างจ้าเนี่ย ตัวนั้นนะ
ค่ะ
มันจะต่างกันพลังงานนี้เป็นพลังงานที่มาซ่อมแซมนะ ก็ ให้ทุกคน ถ้าใครง่วงนอนพักผ่อนนะก็อยากพักผ่อนนะก็พักผ่อนได้เลยนะ
ค่ะ
คือว่า
ค่ะ
ต่อไปนี้เรา เราคิดว่า พอเรา คือการแชร์ประสบการณ์ต่างๆเนี่ยนะให้เราอยู่ตอนต้นใช่ไหม แล้วพอเรานั่งพลังเสร็จนั่งสมาธิเสร็จเนี่ยนะถ้ามาสเตอร์ตามด้วยสมาธินะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เสร็จปั๊บเนี่ยทุกคนก็ควรจะเก็บพลังงานตรงเนี้ยให้อิ่มเอิบหัวใจแล้วก็หลับไปกับพลังงานนี้ไง
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเรามารีวิวกันต่ออะไรกันต่อเนี่ยมันก็จะมีข้อมูลเข้าไปในระบบของความคิดเราอีกใช่ไหมบางทีมันก็อาจจะหลุดจากตรงนี้ได้นะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ เก็บกักพลังงานแล้วก็พักผ่อนไปเลยเช้ามาก็
เออมาสเตอร์
ทุกคนก็ดีงามเลย
มาสเตอร์แต่ว่าชายแดมจะไม่มีรีวิวนะมาสเตอร์
นอกจากว่า
เพราะเดี๋ยวไอ้แตมจะไม่มีรีวิวนะเจ้าค่ะก็อย่างนี้ละกันคือว่าถ้าใคร
ไม่ใช่ก็
จะหลับก็คือหลับไปเลย แต่ถ้าใครพอที่ว่าคือเขามีเขาเรียกว่า มีอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะสภาวะที่ดีงามแล้วเนี่ยอยากจะรีวิวย้อนหลังให้สักแป๊บหนึ่งก็ถือว่าเป็นบุญนะมาสเตอร์
อันนั้นเลยได้เลยเพราะว่าคนที่
นะฮะ
ได้แล้วแล้วจังหวะ คือมันเต็มแล้วอะนะคือว่ามันสว่างอยู่แล้วนะยังไงมันก็
มันเต็มแล้ว อ่าอ่า
มันจะได้นะมันทำงานตลอดอยู่แล้วไง
อ่าก็ไม่เป็นไร ค่ะค่ะค่ะ
นั้นได้นะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าคนที่ต้องการพักผ่อนก็ควรจะพักผ่อนไปเลย
พักเลยใช่ใช่พักเลยพักเลยค่ะพักเลย
พักเลย นะ
ค่ะ ค่ะ
ตรงเนี้ย พลังงานที่เรารับเมื่อกี้เนี่ยนะ เก็บกักเข้าหัวอกหัวใจเราเนี่ยนะให้มันเต็มเปี่ยมอิ่มอกอิ่มใจแล้วก็
ค่ะ
หลับไป
ค่ะ ค่ะพักผ่อนเลยค่ะ
แล้วก็จะหลับฝันดีด้วยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วตื่นเช้ามาแล้วก็สดชื่น
ค่ะ
ก็ดีงามเลยใช่ไหม
ค่ะ
สุขภาพร่างกายเราก็จะดีไปเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องเอะอะนะไม่ต้องมีวิจิกิจฉาใดๆนะไม่ต้องมีลบอะไรนะ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
คือเราพยายามมั่นใจในเรื่องตรงนี้แต่ถ้าเกิดว่า เอ๊ะมันยังมีปัญหาอะไรอยู่ก็ตามนั้นนะว่าเราต้องไป ดูว่าเหตุปัจจัยมันเกิดจากตรงไหน
ค่ะ
เราไป อย่างคุณเมื่อกี้นะ
ค่ะค่ะ
อันเนี้ยนะ
ค่ะ
เราลองเช็คดูว่า
อืม
เรา มีลมในกระเพาะมันเป็นยังไงเนี่ยลำไส้หรือกระเพาะเนี่ยแล้ว
อืม
ตอนนั้นอ่ะไอตอนที่ถ่ายท้อง มันถ่ายเป็น 4-5 ครั้งอย่างเงี้ยนะหรือเป็น
อืม
หลายๆครั้งอย่างเงี้ยเป็น10 ครั้งอย่างเงี้ยมันจะต้องมีติดเชื้ออะไรสักอย่างอยู่แล้วนะไอ้ตรงเนี้ย
อืม
พอติดเชื้อปั๊บ ทานยาที่จะไปฆ่าเชื้อแล้วเนี่ยใช่ไหม
อืม
อันนี้ต้องหมอแล้วล่ะหรือว่าไป
ควบคู่กันเนาะควบคู่กันไปด้วยอืม
ร้าน ไปที่ร้าน เภสัชอ่ะเขาก็จะจัดยาให้ได้เขาก็จะรู้ว่าเราอายุเท่าไหร่นะเราน้ำหนักเท่าไหร่เราควรจะทานยาปริมาณขนาดไหนอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ อืม ค่ะอืม
ตัวยาเนี่ยมันก็มีพลังงานเหมือนกันแต่พลังงานมันจะคม
ค่ะ
นะยาเนี่ยแล้วเวลาที่เขาออกฤทธิ์ออกมาเนี่ยพลังงานของยาเนี่ย มันออกฤทธิ์แล้วพลังงานที่ออกมาเนี่ย มันหลายเขาเรียกว่ามัน พลังงานมันจะมี bandwidth ของมันใน bandwidth ของพลังงานเนี่ย
ค่ะ
range มันหลาย range มันหลายคลื่นความถี่พูดง่ายพอมันออกฟึบเนี่ยนะบางทีมันมีผลกับตรงนั้นตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่น ยาแก้ไอเงี้ยบางทีก็ทำให้ง่วงได้ยาบางอย่างก็ทำให้เนี่ยมันก็มีผลไปเรื่อยๆตรงนี้นะมันจะแต่พลังงานในเวลาทำงานเนี่ยเขาทำตรงนี้มันกับตรงนี้ทำตรงนี้กับตรงนี้
ค่ะ
อันนี้เรื่องของพลังงานนะแล้วพลังงานเนี่ยนุ่มนวลไม่ได้ทำให้เราถ่ายท้องอะไรเงี้ยมันก็ไม่น่าจะเกี่ยวกันเนาะเราดูเหตุปัจจัยไปดูเหตุปัจจัยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้เหตุปัจจัยด้วยนะตรงนี้นะ
อันนี้พูดถึงรวมๆด้วยเนาะพูดถึงรวมๆอืม
แต่ถ้าเกิดมันแต่ถ้าวันนี้ถ้าเกิดวันนี้มันดีแล้วก็ดี
ค่ะ
นะก็ถือว่า ร่างกายเรามันสร้างภูมิที่ไปฆ่าเชื้อที่มันมีอยู่นะตรงนี้ร่างกายเราก็
ค่ะ
ถือว่าร่างกายเราแข็งแรงนะแล้วก็มีพลังงานเข้าไปช่วยอีกส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยนะมันก็พอกันแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าพลังงานลบไอ้เกี่ยวกับเชื้อต่างๆเนี่ยมันมา10เนี่ยแล้วเราไปแค่3แค่5แค่6 7 8เนี่ยมันก็ยังไม่พอใช่ไหม
ค่ะ
เพราะการเชื่อมตรงเนี้ยบางทีเราอาจจะ บางคนเนี่ยยังอาจจะเชื่อมไม่สนิทมากนะการเชื่อมเนี่ยมันต้องเชื่อมให้สนิทจึ๊บไปเลยอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
มันก็จะได้ในหลายๆระบบนะ
ค่ะค่ะ
ก็ขอให้
อืม อืม
วันนี้มาสเตอร์ก็ไม่คุยมากนะเพราะว่าภารกิจมันเยอะมากมายเนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะโอเคค่ะโอเคค่ะ
แล้วก็ ขออำนาจนะคุณพระธรรมพระสงฆ์นะแล้วก็ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะบารมีของพระองค์ยิ่งใหญ่ไพศาลมากมาย ก็ขอให้ทุกคน การกระทำในวันนี้สำเร็จผลด้วยแล้วก็สำเร็จ ในเรื่องการงานทั้งหลายนะทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรมนะทุกคน สวัสดี
ค่ะ MSR กราบบารมีท่านมาสเตอร์กับพระเจ้าค่ะสาธุสาธุเจ้าค่ะ ดีงามมากนะ